โอ้โห พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทยนะฮะ ไผว่าประเทศไทยเป็นประเทศทางผ่านนะฮะ เบิ่งเอาแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาค่อยค่ำยามแลงแล้ว บ่าวโบเองก็ถือว่าได้มาสัมผัสกับตัวเอง เห็นด้วยตาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ จากนะฮะ ท่าเรือนะฮะ วัดอรุณราชวรารามนะฮะ โอ้โห นะฮะ ปานว่าทองคำพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หรือว่าวัดแจ้งนะฮะ วัดมะกอกนอก ตอนนี้บ่าวโบเองก็จะสิลงเรือพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แต่ว่าสิลงได้บ่ เพราะว่านักท่องเที่ยวเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะฮะ ที่บ่าวโบเห็นจะมีชาวจีนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะเห็นเป็นประเทศอินเดียนะฮะ แล้วก็จะมีฝรั่งนำแน่นะฮะ บ่าวโบเองก็ถือว่าจะเริ่มลงเรือแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลานะฮะ จะ 6 โมงแลงแล้วนะฮะ จะเดินทางเป้าหมายและปลายทางไปที่ไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าพาสาวลาวนะฮะ น้องลินเนาะพี่น้องเนาะ สาวสะหวันนะเขตนะฮะ ตอนนี้สาวลินเองเพิ่นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตเลยเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเขินอายแหน่จักหน่อย บ่มีอาการในการตื่นเต้นเลยนะฮะ เทียบกับสาวลาวนะฮะ ที่บ่าวโบเองเคยพามาหลายต่อหลายครั้งเนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวนะฮะ เดินทางออกจากวัดอรุณราชวรารามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ผ่านนะฮะ ป้อมวิชัยประสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นป้อมด่านหน้าของนะฮะ สมัยกรุงธนบุรีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบเองก็ถือว่าบ่เก่งในเรื่องลาวนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่นะฮะ ฮู้เรื่องลาวนะฮะ ก็ถือว่าบอกสอนบ่าวโบนำแน่เด้อนะฮะ ป้อมวิชัยประสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นป้อมเก่าแก่นะฮะ ด่านหน้าหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีด่านที่สอง แล้วก็จะมีวัดอรุณราชวรารามนะฮะ เป้าหมายและปลายทาง มื้อนี้คนหลายหลายเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มีแต่ชาวต่างชาตินี่แหละ คือเสน่ห์ของประเทศไทยเนี่ย ต่างชาติก็ถือว่าหลงใหลและอยากจะมาสัมผัสกับภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่านะฮะ เป็นความใฝ่ฝันนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตพุ้นนะพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เรือที่สวนมาเนาะ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติโบกไม้โบกมือทักทายเพื่อเป็นการนะฮะ กระตุ้นนะฮะ ว่าตัวเองได้มาประเทศไทย ประเทศที่มีแต่ความศรีวิไล ประเทศที่มีแต่ความสวยงาม ท่านผู้ชมอาจจะบ่คุ้นหน้าคลาตาเนาะพี่น้องเนาะ บนเรือนี่มีแต่ชาวต่างชาตินะฮะ 99% นะฮะ เป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยนะฮะ รวมทั้งบ่าวโบเองนะฮะ สาวลินเองก็ถือว่าตื่นเต้นนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่น้องบ่เคยมา แล้วก็ด้วยความที่น้อง บ่ได้มีอาการที่จะแสดงออกเหมือนกับสาวลาวนะฮะ ทั่วๆ ไปที่บ่เคยเห็นนะฮะ ด้วยความที่น้องลินก็บอกเลยว่าบ่เคยเห็นนะฮะ น้องลินก็ถือว่านะฮะ ให้การสัมภาษณ์บ่าวโบ้ว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตนะฮะ และก็เป็นความใฝ่ฝันที่อยากจะมาเห็นเมืองไทย มื้อนี้มาเห็นแล้วเด้อนะฮะ สาวลิน สาวผู้ไทยนะฮะ สาวสะหวันนะเขตนะฮะ อยากบอกพ่อกับแม่ว่า ลูกได้มาเห็นแล้ว โอกาสหน้าจะพาหมู่เพื่อน หรือว่าพาพี่น้องมาสัมผัสให้ได้นะฮะ มื้อนี้ให้บ่าวโบ้พามาสัมผัส และก็ให้เห็นกับตาประเทศไทยนะฮะ เป็นประเทศที่มีความศรีวิไลนะฮะ เป็นประเทศที่บ่น่ากลัวอย่างที่หลายๆ คนคิด และก็หลายๆ คนได้กล่าวขานขนานนาม น้องลินก็ถือว่านะฮะ 2 เดือนแล้วที่ได้มาอยู่ประเทศไทยนะฮะ น้องลินก็ถือว่าได้มาหาญาติเนาะที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะฮะ น้องลินก็ถือว่าได้ซอยเวียกงานญาติพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดของน้องลินนะฮะ ได้ทักทายหาบ่าวโบ้ว่าได้รับชมคลิปของบ่าวโบ้หลายต่อหลายคลิปเนาะ ก็รู้สึกว่ามีความอยากจะมาสัมผัสดินแดนสยามประเทศไทย ให้ชาวลาวหลายๆ ท่านที่บ่กล้ามานะฮะ ว่าน้องลินก็ถือว่าได้มาเห็นโดยตัวเองเนาะ และก็ประเทศไทยบ่ได้เป็นประเทศน่ากลัวอย่างที่คิด น้องลินมีความใฝ่ฝันอยากจะไปตึกคิงทาวเวอร์มหานครเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องรอโอกาสก่อน มื้อนี้บ่าวโบ้ได้มีโอกาสพาน้องลินมาล่องเรืออยู่ที่เรือแม่น้ำเจ้าพระยานี่ฮะ แรกๆ น้องลินก็ถือว่าตกใจเนาะ 30 บาทในการนั่งเรือนี่ฮะ จากท่าเรือวัดอรุณราชวรารามมุ่งหน้าไปยังท่าเรือไอคอนสยาม เป็นห้างที่มีความใฝ่ฝันนะครับ เป็นห้างระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะ น้องลินบอกว่ามีไผมาแล้วก็ถือว่าถ่ายคลิปวิดีโอเนาะ ให้น้องลินมีความตื่นเต้นอยากจะมาเห็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาที่สะพานพระปกเกล้านะฮะ ตอนที่เรือนะฮะลอดใต้สะพานนี้ ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยว ก็ถือว่าต่างออกเสียงอุทานด้วยความที่ โอ้โห ตื่นเต้นและภาคภูมิใจ นี่ก็คือว่าเป็นชาวอินเดียเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวโบ้ได้ใกล้ชิดเนาะ เพิ่นก็ดีใจหลายๆ เด้ ได้มาเห็นและก็สัมผัสกับความงามของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่บ่เคยมานะฮะ ท่านใดที่บอกว่าประเทศไทยบ่เจริญนะฮะ อยากให้มาเบิ่งด้วยตัวเองนะ อย่าให้ไผตั๋วได้เป็นแท้อย่างแน่นอน เบิ่งเอาภาพบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นักท่องเที่ยวต่างเอาโทรศัพท์เพื่อจะมาเก็บภาพบรรยากาศของความงามริมน้ำเจ้าพระยาสองฝั่งธนและฝั่งพระนครเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ของตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ ที่มาเห็นและมาสัมผัสนะฮะ ท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าบ่าวโบ้เองก็ถือว่ามีความตื่นเต้นแท้ มีความตื่นเต้นแท้หนอ แท้หนอ เคยมาแล้วหลายครั้ง เคยมาแล้วหลายเทื่อ ส่วนตัวแล้วมา 10 ครั้ง มา 10 เทื่อ ก็บอกเลยว่าภาพบรรยากาศนี่ตื่นเต้นแฮง กระตุ้นหัวใจ เต้นตึบตับ เต้นตึบตับ คือจั่งว่ามาครั้งแรกของชีวิต สาวลินเองก็ถือว่า โอ้โห ดีใจและก็เขินอายเนาะ ทุกท่านเนาะ จักสิกล่าวว่าแนวใดนี่ฮะ บ่าวโบ้ได้ถามน้องลินว่า น้องลินนะฮะ ตื่นเต้นอยู่บ่ ตื่นเต้นอยู่บ่ น้องลินก็บอกเลยว่า ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นแนวใด น้องลินคือบ่แสดงอาการ คือบ่แสดงอาการ น้องลินเพิ่นก็ให้คำสัมภาษณ์ว่าตื่นเต้นอยู่ในหัวใจเนาะ แต่ว่าน้องลินด้วยความที่น้องเป็นคนเขินอาย และก็เป็นคนที่บ่มีความกระตือรือร้นหลายพอปานใด ก็เลยบอกว่าตื่นเต้น แต่ว่าเก็บไว้อยู่ในใจนะ เก็บไว้อยู่ในใจ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีผู้คนหลายๆ เนี่ย ท่านผู้ชมนะฮะ เบิ่งนะฮะ ชาวต่างชาติเนี่ย โดยเฉพาะฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเนี่ยที่อยากจะมาสัมผัสประเทศไทย บ่าวโบ้เองก็มีความแปลกใจเนาะว่าฝรั่งเพิ่นฮู้ได้แนวใดว่าประเทศไทยมีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เรือ 30 บาทที่ล่องจากนนทบุรีไปที่นะฮะ ปลายทางเอเชียทิก เดอะริเวอร์ฟรอนต์เนี่ย โดยจะมองเห็นภาพบรรยากาศยามแลงๆ ยามแลงๆ เนี่ย โดยเฉพาะไฮไลท์คือนะฮะ วัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองอร่ามดังทอง และก็จะมองเห็นวัดอรุณราชวราราม ยามค่ำยามแลงเนี่ย มองออกไปไกลๆ ไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นนะฮะ ตึกไอคอนสยามที่เหลืองอร่ามดังทองคำ ห้างระดับโลกนะฮะ ห้างที่มีความสวยงาม ห้างที่มีการโชว์ระบำสายน้ำ 400 เมตรนะฮะ ระบำสายน้ำที่มีความยาวที่สุดนะฮะ ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชียเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห น้องลินก็ถือว่าให้สัมภาษณ์นะฮะ แต่ว่าบ่าวโบ้เองก็ถือว่าอยากจะสัมภาษณ์ หรือว่าอยากจะเว้าด้วยเสียงนะฮะ โอกาสหน้า โอกาสใน บอกให้น้องลินเพิ่นเตรียมตัวเตรียมใจแล้ว บ่าวโบ้จะให้น้องลินเว้าด้วยภาพบรรยากาศสดๆ ภาพบรรยากาศสดๆ มื้อนี้ถือว่าเสียงรบกวนแฮงหลายนะฮะ เพราะว่าลมก็พัดแฮง พัดแฮง บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะเอาเสียงนะฮะ เสียงสดเก็บไว้สักเกริ่นนะฮะ เอาเสียงที่บ่าวโบ้ได้สัมภาษณ์น้องลินนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วกันนะฮะ สำหรับตัวบ่าวโบ้เองนะฮะ เป็นบ่าวลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสที่ได้สัมผัสกับบรรยากาศนะฮะ ของประเทศไทยเนี่ย ถือว่ามีหลาย มีหลาย เพราะว่าตัวเองได้เฮ็ดงานอยู่จุดๆ นี้เนาะพี่น้องเนาะ กะถือว่าบ่ได้มีโอกาสได้กลับบ้านประเทศลาวนะฮะ ปีหนึ่งเนี่ย ปีใหม่สงกรานต์เนี่ย จึงได้มีโอกาสกลับเทื่อหนึ่งนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศฝั่งลาวมาฝากต้อนทุกท่านนะฮะ เที่ยวประเทศไทยแล้วอย่าลืมไปเที่ยวฝั่งลาวนำเด้อ นำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนอีกบ่ไกลจะไปฮอดไอคอนสยามเนี่ย สาวลาวน้องลินสาวผู้ไทยเนี่ย มื้อนี้ก็ถือว่าให้สัมภาษณ์บ่าวโบ้บอกว่า ບ່າວໂບ້ນະຮະ ນ້ອງລິນກໍຖືວ່າເປັນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດນະຮະ ທີ່ໄດ້ເຄີຍມາຈຸດໆນີ້ເນາະ. ດຽວຄັ້ງທີສອງນ້ອງລິນຈະມາອີກເທື່ອໜຶ່ງ ໃຫ້ບ່າວໂບ້ພາມານຳແດ່ນະຮະ. ອີກບໍ່ດົນອີກບໍ່ໄກ ມອງໄປຂ້າງໜ້າເຫັນຕຶກສູງໃຫຍ່ນະຮະ ທີ່ມີຮູບຊົງແປກຕາ ບອກໄດ້ເລີຍວ່ານະຮະ ທ່ານໃດທີ່ມາຈະຫຼົງໄຫຼເປັນແທ້ຢ່າງແນ່ນອນ. ປຽບທຽບນະຮະ ຫຼືວ່າຕົວເອງນະຮະ ກໍໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ນະຮະ ເຄີຍມີຄວາມໃຝ່ຝັນ ແລະກໍເຄີຍເห็ນຄລິບວິດີໂອນະຮະ ทางยูทูบเบอร์ຫຼາຍໆທ່ານເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາຣີວິວນະຮະ. ນ້ອງລິນກໍຖືວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກເສັ້ນທາງ ບໍ່ຮູ້ຈັກການເດີນທາງມາບັນຍາກາດແບບນີ້ຈັກເທື່ອນະຮະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນໂອກາດດີທີ່ບ່າວໂບ້ໄດ້ພາມາ. ຂອບພະຄຸນນະຮະ ບ່າວໂບ້ນະຮະ ຂອບພະຄຸນຄົນໄທ ຂອບພະຄຸນເມືອງໄທ ທີ່ມອບໂອກາດດີໆແບບນີ້ໃຫ້ກັບສາວລາວ ແມ່ຍິງລາວຄົນນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະເທດໄທຖືວ່າເປັນປະເທດທີ່ສວຍງາມນະຮະ ຄວາມງາມທີ່ມີຊື່ສຽງດັງໄກໄປທົ່ວໂລກນະຮະ. ນອກຈາກອາຫານການກິນ ນອກຈາກວັດທະນະທຳ ນອກຈາກນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທທີ່ມີນ້ຳໃຈຕໍ່ຊາວຕ່າງຊາດ ຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະເທດໄທບໍ່ຈຳເປັນຈະຕ້ອງໂອ້ອວດນະຮະ ປະເທດໄທບໍ່ຈຳເປັນຈະຕ້ອງໂຄສະນານະຮະ. ຊາວຕ່າງຊາດມາແລ້ວນະຮະ ໂຄສະນາປະເທດໄທໄປໃນຕົວນະຮະ. ໜຶ່ງຄົນກໍຖືວ່າມີກ້ອງໜຶ່ງອັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າໂທລະສັບ ແລ້ວກະເກັບພາບບັນຍາກາດ ຫຼືວ່າຖ່າຍພາບບັນຍາກາດໄປຝາກຕ້ອນພີ່ຝາກຕ້ອນນ້ອງເນຍ. ພາບບັນຍາກາດນີ້ຖືວ່າຫຼົງໄຫຼຄວາມງາມ ຢາກຈະມາສຳຜັດຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດເນຍ. ນ້ອງລິນກໍບອກວ່າ ອ້າຍໂບ້ນີ້ຮະ ຄືງາມແທ້ໜໍ ຄືງາມແທ້ໜໍ. ນ້ອງເອງກໍຖືວ່າບໍ່ເຄີຍມາ ອັນນີ້ແມ່ນຕຶກອີ່ຫຍັງອ້າຍ ແມ່ນຕຶກອີ່ຫຍັງອ້າຍ. ບ່າວໂບ້ກໍບອກນ້ອງລິນໄປວ່າ ຍ່ານນີ້ແມ່ນຍ່ານຈະເລີນນະຄອນ. ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງເຮືອນີ້ຮະ ເຮືອສຳລານລ່ອງມາ ເປັນພາບທີ່ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈ. ມອງໄປຂ້າງໜ້າເຫັນຫ້າງໄອຄອນສະຫຍາມ ແລະ ຕຶກແມັກໂນເລຍນະຮະ ວໍເຕີຟຣອນເຣສຊິເດນ ນະໄອຄອນສະຫຍາມ ເປັນຕຶກທີ່ມີຄວາມສູງທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທນະຮະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນດັບໜຶ່ງຄືຕຶກນີ້ ອັນດັບສອງກໍເປັນຕຶກຄິງທາວເວີມະຫານະຄອນ. ມອງອອກໄປ ມອງອອກໄປ ຫ້າງທອງຄຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫ້າງນີ້ດຸດດັ່ງທອງຄຳ ພີ່ນ້ອງບໍ່ເຊື່ອກໍລອງສາດສາຍຕາມອງໄປຂ້າງໜ້າວ່າ ທອງຄຳແບບໃດ ທອງຄຳແບບໃດ. ມອງໄປໄກໆ ມອງມາໄກໆ ເຢິບເຂົ້າມາປະເທດໄທ. ຈຸດນີ້ເປັນອີກໜຶ່ງໄຮໄລນະຮະ ທ່ານຜູ້ຊົມມາແລ້ວຕ້ອງມາຈຸດນີ້. ມາເມືອງໄທ ຖ້າບໍ່ໄດ້ມາຫ້າງນີ້ກໍຖືວ່າ ໂອ້ໂຫ ພາດເປັນແທ້ຢ່າງແນ່ນອນນະຮະ. ເຫັນຜູ້ຄົນທີ່ເຕັມໄປດ້ວຍນະຮະ ຄວາມພາກພູມໃຈ ໃບໜ້າທີ່ຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສເນຍ. ກ້າວເຂົ້າໄປອີກບໍ່ດົນອີກບໍ່ໄກ ເຮືອກໍຈະຈອດທຽບທ່າໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ລົງຈາກເຮືອແລ້ວຈະຂຶ້ນຈາກເຮືອເພື່ອຈະມອງໄປ. ໂດຍນ້ອງລິນວ່າ ອ້າຍ ນ້ອງນີ້ອ້າຍເຄີຍມາແລ້ວເດ ຈຸດນີ້ນ້ອງເຄີຍມາແລ້ວເດ. ແຕ່ວ່ານ້ອງລິນມາມື້ນັ້ນຄົນຄືບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ ຄົນຄືບໍ່ຫຼາຍປານນີ້. ນ້ອງລິນມາມື້ວັນທຳມະດາ ມື້ຝົນຕົກຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍເດ້ນ້ອງ. ອ້າຍໂບ້ກໍຖືວ່າໄດ້ບອກນ້ອງໄປ.
คำใดที่บ่าวโบ้บ่เก่งก็ฝากทุกท่านเด้อ คอมเมนต์ให้ข้อมูลสาวลาวนะฮะ เผื่อมีหลายๆท่านที่อยากจะมาเที่ยวเมืองไทย ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีภาษาที่คล้ายๆกับภาษาลาวนะฮะ แนวกินนะฮะ คำปากเว้าคล้องจองกัน เบิ่งไปเบิ่งไป เรือลำใหญ่นะฮะ ไอคอนสยามนะฮะ บนหน้าน้ำเจ้าพระยากับเรือสำราญ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ๋ย เนี่ยฮะ เป็นภาพบรรยากาศนี่ถือว่าตื่นเต้นอลังการหลายเนี่ยฮะ บ่าวโบ้เองขออนุญาตเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะ จะเก็บภาพบรรยากาศตอนที่ตัวเองขึ้นจากเรือเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่บนเรือเนี่ยฮะ ภาพบรรยากาศกับสาวลาว สาวลินคนงาม สาวลินคนงาม สาวผู้ไทย เก็บภาพบรรยากาศไป อีกบ่ດົນ อีกบ่ไกล ท่านผู้ชมท่านใดที่มักและคลิปวิดีโอ และมักและก็ชื่นชอบนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้นะฮะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้เด้ สิ่งที่สำคัญเด้อพี่น้อง สิ่งที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ และก็อีกสำคัญหนึ่งนะฮะ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินทางนะฮะ ลงจากเรือนะฮะ ขึ้นจากเรือนะฮะ เพื่อจะเดินทางไป โอ้โห ศัพท์นี่ก็เว้าขึ้นนะฮะ เว้าไปเว้ายากเว้าง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ศัพท์นะฮะ บางท่านก็ที่มาลงเรือก็ว่าขึ้นเรือนะฮะ ว่าลงจากเรือก็ว่าขึ้นจากเรือเนี่ย งงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้จะขึ้นจากเรือเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อขึ้นฝั่งเนี่ย ตอนนั้นก็ถือว่ามาจากท่าเรือวัดอรุณนะฮะ คือเป็นการลงเรือ เอาละพี่น้องเอ๋ย จะไป จะไป อีกบ่ດົນบ่ไกลนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองถือว่าจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกัน กันแล้วกันเนาะ ทุกท่านเนาะ ทุกท่านเนาะ
ໂດຍ ຕື່ນເຕັ້ນ.
ໄປ
ລົງເລີຍບໍ່?
ລົງເລີຍປະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ນີ້ຄືຄວາມສວຍງາມຂອງເມືອງໄທນະຮະ. ບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດໃນຄ່ຳຄືນນີ້ນະຮະ ຕົ້ນເດືອນຂອງເດືອນ 6 ນະຮະ ປີ ພ.ສ. 2567 นะครับ อ๋อ มุมนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ ขนาดใดพี่น้องเอ้ยนะ ท่าเรือแตกอีกแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้พาน้องสาวลินนะฮะ มาเบิ่งนะฮะ ความตื่นตาตื่นใจนะฮะ ฝากต้อนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวโบ้นะฮะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้นะฮะ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ๋ยฮะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้ขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คำเว้าคำจาใดที่เว้าบ่ถูกต้อง หรือว่าเว้าบ่สุภาพนะฮะ ต้องขอโทษขออภัยนะ สำบายดี สวัสดีครับ โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ๋ย ว้าว โอ้โห เยอะ เยอะเนาะพี่น้องเนาะ หลายขนาดเลย เสียงดังแต่ว่าบ่าวโบ้ฟังบ่ชัดเด้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว